สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับ C919 ค่ะ เครื่องบินพาณิชย์สัญชาติจีนครั้งแรกนะคะที่เปิดใช้งานมาปีกว่าแล้วค่ะ ขนส่งรับผู้โดยสารไปเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนที่เปิดตัวออกมาตอนแรกเนี่ยก็ถูกติงนู้นติงนี้นะคะว่าแหมเครื่องบินพาณิชย์สัญชาติจีนนะคะแต่ว่าก็ยังใช้เครื่องยนต์ของคนอื่นอยู่ดีนะคะก็ยังถูกค่อนแคะนะคะ ต่อไปนี้ค่ะไม่สามารถที่จะว่าได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ C919 ของจีนเนี่ยมีเครื่องยนต์เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปิดตัวรัวๆพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งเครื่องบินพาณิชย์ C919 แล้วก็เครื่องบินของทหาร J-15B นะคะที่เปิดตัวไปเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องยนต์ของจีนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องบินพาณิชย์ แล้วก็เครื่องบินของกองทัพค่ะ จีนเองก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ C919 เนี่ยก็จะ ผลิตมานะคะเพื่อใช้ในประเทศเป็นหลักก่อนนะคะ จีนเองก็บอกแล้วว่าตลาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะคะสำหรับผู้โดยสารเนี่ยค่ะก็จีนทำจีนใช้จีนรวยนะคะลดการขาดดุลนะคะลดการสั่งซื้อทั้ง Boeing แล้วก็ Airbus นะคะและ C919 เนี่ยก็ยังจะมาเป็นคู่แข่งที่สำคัญของทั้ง Airbus แล้วก็ Boeing ด้วยนะคะก็ในราคาตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะมีเครื่องยนต์เป็นของตัวเองเรียบร้อยนะคะในขณะที่ Boeing เนี่ยก็อยู่ในช่วงขาลงเห็นข่าวล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการปลดพนักงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ C919 เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดเพราะว่าสีจิ้นผิงเป็นคนสั่งเองนะคะเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการให้บริการนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของอะไรการดูแล maintenance ค่ารักษานะคะที่ถูกกว่าของตะวันตกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นดาวดวงใหม่นะคะที่จะมาเป็นคู่เทียบให้กับเจ้าเดิมอย่าง Boeing แล้วก็ Airbus ที่ก็เริ่มชราภาพกันไปตามวัยนะคะท่านผู้ชมก็ต้องมีรุ่นใหม่ๆรุ่นลูกรุ่นหลานออกมานะคะก็ C919 ก็ไปมาหมดแล้วค่ะทั้งทางด้านของทิเบตนะคะหลังคาโลกนะคะถึงแม้ว่าความดันอากาศสูงเนี่ยก็ไม่หวั่นแต่อย่างใดนะคะสบายมากค่ะบินฮ่องกงนะคะบิน ในประเทศนะคะก็เรียกได้ว่าสบายมากสำหรับ C919 แล้วก็กำลังจะต่อยอดขายไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะเมื่อทำใช้เสร็จแล้วในบ้านเนี่ยก็จะส่งต่อนะคะเห็นข่าวก็ที่ไปจัดงานการบินนะคะที่สิงคโปร์นะคะ ก็ไปที่ต่างๆไม่ว่าจะไปที่สปป.ลาวนะคะก็มาเลเซียแถวๆอาเซียนของบ้านเรานะคะก็เตรียมพร้อมนะคะรับน้องใหม่อย่าง C919 นะคะก็ เครื่องใหญ่โตทีเดียวนะคะสะดวกสบายนะคะแล้วก็ยังสามารถจุผู้คนได้มากอีกด้วยนะคะก็ก้าวกระโดดค่ะสำหรับงานทางด้านวิทยาศาสตร์ความก้าวหน้าของจีนยุคใหม่นะคะที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีค่ะก็ล่าสุดมี ผลวิจัยออกมาแล้วนะคะว่างานทางด้านวิทยาศาสตร์ของจีนเนี่ยนำหน้ามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจีนเองกำลังจะไปสร้างบ้านสร้างออฟฟิศบนดวงจันทร์นะคะตอนนี้ก็สถานีอวกาศก็คึกคักทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแค่เครื่องยนต์ของเครื่องบินเนี่ยจิ๊บจ้อยมากๆเลยล่ะค่ะ